เวลา เวลากลับจากที่ทำงานนะคะ เราเจอภาพประมาณนี้เนาะ แต่เขาได้กินไปแล้วนะคะ บางส่วนก็ยังอยู่ในน้ำอยู่เนาะค่ะ ไก่ก็สิมักกวนเนี่ยเป็ดนี่เด้อค่ะ มื้อนั้นเราเฮ็ดตะไคร่บ่ให้เพิ่นเดินผ่าน อันนี้ทางผ่านของเพิ่นเนาะค่ะ เราเอาตะไคร่แหนะคะ มากั้นเนาะ แต่ก่อนเพิ่นสิผ่านไปได้เนาะค่ะ แล้วก็เข้าไปในสวนป่าผักหวานเลยนะคะ เข้าไปในป่าผักหวานตรงนู้นเลยค่ะ ทางสีน้ำเงินนู่นนะคะ เราก็เลยไม่ให้เขาไปอีกเนาะ เพิ่นย่างตามคูฝายไปนะคะ เราเอาสังกะสีมาปิดนะคะ ปิดช่องทางการเดิน แต่ก็มีบางตัวนะคะ ฉลาดลงน้ำไปนะคะ เนาะ เขาปิดแต่แถวแถวนี้เนาะ แต่ก็มีบางตัวนะคะ ที่เพิ่นลงน้ำไปแล้วก็ไปขึ้น แต่ฝั่งนั่นเนาะ <laughs> แล้วก็ ข้ามเนาะ อ่า ในมือต่อไปเขาสิยก อันอีแง่งเขียวตัวนี้ขึ้นนะคะ เนาะ ให้จะลดกับ กับตะไคร่แหนี่นะคะ เนาะ ยกตะไคร่นั่นขึ้น อ้อมบ่อนี่ไว้เลยเนาะค่ะ อ่า คือสิมีระยะเฮ็ดบ่ไกลทั้งนั้นก็ยังตั้งอยู่เนาะค่ะ ยังบ่ล่มเนาะ กับข้างบ้านฝั่งทางนี้นะคะ ก็คงได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่า <laughs> เพิ่นรู้จักวิธีลอยหนีแล้ว <laughs> ไปเที่ยวนะคะ กำลังไงมักเที่ยว ดูภูเขาในวันไม่มีฝนตกสิคะ เอาทำไมเป็นสีอะไรล่ะนั่น ทำไมเบลอ เลี้ยงเป็ดนี่งวดนี้เกิดความเสียหายหลายอยู่เด้อค่ะ ประมาณรวมห้าสิบโตเนาะ เป็ดน้อยเฮาเนาะค่ะ ถือไก่ ไก่ ไก่เคียนั่นเอง เฮา เฮาแยกบ่ดีเองเนาะค่ะ เฮากั้นระหว่างไก่กับเป็ดบ่ได้เนาะ เฮาปล่อยให้เขารวมกันมันก็เลยเป็นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนาะค่ะ ไก่เพิ่นก็เคียอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ เป็ดก็ <laughs> บ่เคีย กกไข่อยู่เขาก็เคียขี้ฝุ่นใส่ก็บ่ลุกหนี แต่ก็บ่เฮ็ดหยังไก่เนาะ เป็ดก็ได้ รุ่นนี้ค่ะกำลังดื้อเนาะ มนมนนี่เนาะ กำลังดื้อกำลังเลาะนะคะ รุ่นพี่นั่นอยู่ในน้ำเด้อค่ะ รุ่นพี่เตรียม เตรียม เตรียมน้ำผู้บ่าวแล้วนะคะเนาะ อยู่ในน้ำ